สมุนไพรตัวแรกนะคะ รากรางจืดต้นนะคะอ่ะคุณยายเทน้ำใส่คุกคิกใส่ถ้วยอ่ะฝนเท่าอายุจ้าเออฝนในเท่าอายุฝนในเท่าอายุ นะคะ สมุนไพร ควรมีติดบ้านนะคะ พี่น้องรางจืดต้นนะคะฝนเท่าอายุ เนี่ยในซองหนึ่งเนี่ย ถ้าใครเอาครูเบญจะได้อยู่สองจะได้อยู่สองอันนี้ฝนได้นานอยู่นะ นะคะ ฝนทั้งครอบครัวได้เลยอ่าเท่าอายุเสร็จปั๊บนะคะ เสร็จแล้วนะ เราต้องเอาไปตากให้แห้งนะ แล้วค่อยเก็บนะคะ ไม่งั้นเราจะเกิดเชื้อรา ถ้าเราลืม อันนี้สองเท่าของอายุค่ะ ถ้าเราลืมนะ สมุนไพรอ่ะ เราก็ขูดเชื้อราออกได้ เพราะเป็นสมุนไพรสดนะคะ ตากแห้งนะคะ มันโดนน้ำมันจะขึ้นเชื้อรา เพราะฉะนั้นใช้แล้วจะต้องนำไปตากแห้งนะคะ เออ นะคะ ผลสองเท่าของอายุนะคะ ใครที่แบบไม่อยากกินกากก็หาอะไรกองนะคะ รสชาติจะจืดๆนะคะ ขมปลายลิ้นนิดนึง นะคะ นั่นแหละค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า อ่า รากหญ้านางแดงนะคะ เราจะใช้ส่วนลำต้นก็ได้ เพราะว่ารากมันหายากนะคะ รากจะต้องมี ห้าปีขึ้นไปนะคะ ต้องห้าปีขึ้นไปนะคะ สมุนไพรล้างพิษเนาะ เออ คุณยายกำลังนับนะคะ นะคะ อันนี้ไปปลูกไว้หน่อยนะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้เมล็ดพันธุ์ใจเย็นนะ ตอนนี้อาสมกำลังจะเพาะปลูกนะคะ เพาะปลูกนะคะ เพราะว่าอันนี้ต้นนี้สำคัญมาก เพราะสามารถล้างพิษในเลือด เพราะส่วนมากคนที่มีอาการหรือไม่สบายอย่างเงี้ย เกิดจากพิษในเลือดเยอะนะคะ เกิดจากที่เราแบบ ทานอาหารที่มีพวกสารพิษสารเคมีอะไรเงี้ยนะคะ นะอันที่สามนะคะก็คือ เถาสบู่เลือดนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ พี่น้อง ก็จะมีเถาสบู่เลือดตัวผู้ตัวเมียนะคะ อ่า อ่าเท่าอายุจะอันนี้หายากต้องต้องต้องขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นภูเขาอ่ะ อันนี้หายากคุณเบนไปแล้ว โอ้โห ไปก็ยากแล้วขนลงมายิ่งยากอีกอ่ะ เพราะว่ามันหนักมากนะคะ พี่น้อง แล้วก็ต้องเอามาหั่นเอามาตาก โอ้โห กว่าจะได้แต่ละอัน นะ ถ้าใครต้องการนะครูเบนมีมีอยู่นะคะก็ inbox ไปได้เลยนะคะสิบชุดนะคะ ใครได้ก็คนนั้นแหละ น่าจะไม่เกินสิบชุดหรอก ทีนี้เทน้ำใส่ เทเทเทน้ำใส่ค่ะคุณยาย จ้ะ เทน้ำใส่เลย โอเค แล้วก็ ใส่อีกนิดนึงนะคะ ใส่อีกนิดนึง โอเค มาดูความรู้สึกของคุณยายสิ ว่าได้ทานสมุนไพรล้างพิษเนี่ย เป็นยังไง เอาให้หมดเลยจ้ะ เออ ถ้าเป็นกากก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นใยอาหารนะเนาะ เออ อ่ะ ทานความรู้สึกคุณยายเป็นยังไงบ้าง จะบอกอีกสูตรหนึ่งนะ สูตร สูตร อ่า สุราเลือด พิษสุราเรื้อรัง
ไม่ขม
ทานง่ายไหมคะ นั่นแหละ
กินน้ำ